โอบาไน อิกุโระเขาเป็นหนึ่งในเสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรและมีตำแหน่งเป็นเสาหลักอสรพิษภูมิหลังของโอบาไนโอบาไนเกิดในครอบครัวที่บูชาอสรพิษครอบครัวของเขามีการเสียสละลูกหลานให้กับงูยักษ์เพื่อขอพรและความมั่งคั่งเขาถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆและถูกเลี้ยงดูโดยไม่มีความรักใดๆเมื่อโอบาไนอายุได้สิบสองปีเขาก็ถูกนำไปบูชายัญให้กับอสูรครึ่งคนครึ่งงูเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีของครอบครัวหลังจากที่รอดมาได้โอบาไนก็ไม่เคยเชื่อใจคนในตระกูลเขาอีกเลยแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีเพื่อนที่เป็นงูอยู่หนึ่งตัวงูตัวนี้เป็นงูที่เล็ดลอดเข้ามาหาโอบาไนเองเขาจึงตั้งชื่อให้งูสีขาวตัวนี้ว่าคาบูระมารุหลังจากนั้นอีกไม่นานเขาก็สามารถดันด้นหนีออกมาได้ในภายหลังแต่ก็ต้องแบกรับแผลทางจิตใจที่เจ็บปวดในอดีตอย่างไรก็ตามโอบาไนที่สามารถหนีออกมาได้จากการตามล่าของอสูรงูก็ถูกมันตามล่าอย่างไม่หยุดยั้งจนโอบาไนเกิดเสียท่าและกำลังจะถูกอสูรงูฆ่าและกินเพื่อเป็นเครื่องสังเวยก็ได้มีชายปริศนาคนหนึ่งเข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทันชายคนนั้นก็คือชินจูโร่เรนโกคุพ่อของเคียวจูโร่เรนโกคุอดีตเสาหลักเพลิงที่อยู่ในหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองจึงทำให้โอบาไนตัดสินใจเข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต่อมาโอบาไนได้เข้าร่วมกับหน่วยพิฆาตอสูรและได้รับการฝึกฝนกลายเป็นนักดาบที่มีความสามารถสูงด้วยความสามารถในการใช้ปราณอสรพิษซึ่งเป็นรูปแบบการต่อสู้ที่เน้นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและรุนแรงโอบาไนสามารถจัดการกับอสูรได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ได้รับตำแหน่งเป็นเสาหลักอสรพิษโอบาไนมีลักษณะภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์เขามีผมยาวสีดำดวงตาสองสีตาข้างหนึ่งคือสีเหลืองส่วนตาอีกข้างหนึ่งคือสีเขียวดวงตาที่แตกต่างกันนี้เป็นผลมาจากการโดนพิษของอสรพิษในวัยเด็กโอบาไนสวมหน้ากากปิดปากไว้อยู่ตลอดเวลาเพื่อซ่อนแผลที่ปากที่ครอบครัวได้กลั่นแกล้งเขาในอดีตนั่นเองบุคลิกภาพของโอบาไนเขาเป็นคนที่เยือกเย็นและเงียบขรึมเขามักดูเหมือนจะไม่มีความกรุณาและห่างเหินจากเสาหลักคนอื่นๆแต่อย่างไรก็ตามโอบาไนนั้นมีความจงรักภักดีและความรับผิดชอบสูงต่อหน่วยพิฆาตอสูรและเสาหลักอื่นๆเขามีความห่วงใยและเป็นห่วงคนรอบข้างแม้ว่าจะไม่แสดงออกอย่างชัดเจนโอบาไนนั้นมีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับมิซึริคันโรจิเสาหลักแห่งความรักแม้ว่าเขาจะดูเย็นชาและไม่แสดงออกมากนักแต่ในความเป็นจริงแล้วโอบาไนก็มีความรู้สึกห่วงใยและรักมิซึริเป็นอย่างมากเขามักจะเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอและพยายามปกป้องเธอในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโอบาไนมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับอสูรโดยเฉพาะการต่อสู้ในช่วงตอนท้ายๆเขาจะได้ต่อสู้กับอสูรระดับสูงและการต่อสู้กับคิมุสุจิบุซันโอบาไนแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความมุ่งมั่นในการทำลายอสูรและปกป้องมวลมนุษยชาติก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับตัวละครเท่ๆอย่างเสาหลักอสรพิษโอบาไนอิกุโระถ้าหากชอบเรื่องราวของน้อนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับและต่อจากนี้พี่ก็จะอธิบาย skill คร่าวๆของ Fallen โอบาไนในเกม Road of Demon Slayer ซึ่งวันนี้น้อนก็โผล่มาในโหมด Pillar Training นั่นเองนะครับและเราก็ไปดูความสามารถของน้องกันเลย skill ที่หนึ่ง Winding Spin Slash โจมตีเป้าหมายทั้งหมดและสร้างความเสียหาย หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งเพิ่มสถานะ Poison ให้กับเป้าหมายที่มีค่า เอ ที เค สูงสุด จะมีผลดังนี้ หนึ่ง นั้นเพิ่มสถานะพิษให้กับเป้าหมายที่มีค่า เอ ที เค สูงสุด สถานะนี้จะทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายเพิ่มเติมในระยะเวลาหนึ่ง สกิลนี้มีประโยชน์ในการจัดการกับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูง และสามารถทำให้ศัตรูทุกตัวในสนามได้รับความเสียหายพร้อมๆกัน อีกทั้งยังเพิ่มสถานะพิษให้กับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดอีกด้วย สามารถลดพลังชีวิตของศัตรูได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูสกิลที่สอง Serpent Eyes เป็น passive skill นะครับ สกิลนี้จะพิเศษมากๆ เมื่อเป้าหมายที่ถูกโจมตีและมีพลังชีวิตลดลงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับสถานะ Serpent Eye Debuff Serpent Eye นั่นคืออะไร สถานะนี้จะทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีของทุกประเภทเลย และจะคงอยู่เป็นเวลา สอง turn ประโยชน์ของสกิลนี้คือเพิ่มโอกาสในการจัดการศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำให้สำเร็จในระยะเวลาอันสั้น สอง คือทำการโจมตีศัตรูที่มีสถานะ Serpent Eye ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพราะจะได้รับความเสียหายที่ได้รับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ สกิลที่สาม Coil Choke สกิลนี้จะเลือกโจมตีศัตรูที่มี เอช พี ต่ำสุด และสร้างความเสียหายถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอ ที เค โอบาไนและจะส่งผลเพิ่มเติมถ้าหากเป้าหมายติดสถานะ Serpent Eye จะทำให้สกิลเพิ่มความสามารถดังนี้ ถ้าเป้าหมายติด debuff Serpent Eye จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดคือ Max เอช พี ของศัตรู และทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun ด้วย คือประโยชน์ของสกิลนี้จะสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับเป้าหมายที่มี เอช พี ต่ำ และจะทำให้ศัตรูที่ใกล้ตายนั้นถูกจัดการได้อย่างรวดเร็ว เมื่อใช้ร่วมกับสถานะ Serpent Eye สกิลนี้จะทำให้ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมและถูก stun ช่วยให้ทีมของผู้เล่นเนี่ยได้เปรียบในการต่อสู้อย่างมากนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าศัตรูมี เอช พี ต่ำเนี่ยสกิลนี้จะแรงโคตรๆเลยนะครับ และมาดูสกิลสุดท้าย Serpent Combo เป็นสกิล passive นะครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่มีผลในการเพิ่มสถานะทั้งหมด สาม อย่าง คือ หนึ่ง Poison สอง Flame Poison และ สาม สกิล Wet นั่นเองนะครับ ซึ่งสกิลนี้จะสามารถ combo ได้กับฮีโร่หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ตัวโอบาไนนั้นจะเก่งมาก ๆ ถ้าหากเป้าหมายติดสถานะเหล่านี้อยู่ สถานะเหล่านี้นั้นคืออะไรบ้าง เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังครับ หนึ่ง คือถ้าเกิดมีการโจมตีทั้งหมดจะเพิ่มโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดพิษนะครับ ก็คือการติด debuff Poison นั่นเอง ทุก ๆ การโจมตีจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มสถานะ Poison ให้กับเป้าหมาย ซึ่งทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่ง สอง หากเป้าหมายติดสถานะ Wet รับประกันได้เลยว่าจะเพิ่มระดับของ Poison ให้อีกหนึ่งระดับให้กับเป้าหมายนะครับ ถ้าเกิดติดสถานะ Wet เนี่ยก็จะเพิ่มระดับของพิษให้อีกหนึ่งเลเวลให้กับเป้าหมายนั่นเองแหละครับ สาม หากเป้าหมายติดสถานะ Burn คือสถานะเผาไหม้ก็จะเพิ่มระดับของ Flame Poison ให้กับเป้าหมายอีก โอ้โห สกิลนี้คล้ายๆกับเป็นสกิล signature ของโอบาไนเลยนะครับ เรามาดูสถานะพิษกันว่ามันคืออะไรบ้าง สถานะ debuff poison คือทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายต่อเนื่อง สอง สถานะ Flame Poison คือลดปริมาณการฟื้นฟูของเป้าหมายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานะนี้จะคงอยู่เป็นเวลา สอง turn ในเกมนี้ตัวไหนที่ heal แรงๆเนี่ยบอกเลยว่าโอบาไนจะเป็นตัว nerf ของฮีโร่นั้นๆเลยนะครับ ประโยชน์ของสกิลนี้คือเพิ่มโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ Poison และได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง สอง เมื่อใช้ร่วมกับสถานะ Wet จะเพิ่มระดับ Poison ให้กับศัตรูและทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สาม และเมื่อใช้ร่วมกับสถานะ Burn จะเพิ่มสถานะของ Flame Poison ซึ่งลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูทำให้ศัตรูฟื้นฟูพลังชีวิตได้ยากในระหว่างการต่อสู้นั่นเองนะครับ สกิลนี้มีประสิทธิภาพสูงมากเมื่อใช้ในการควบคุมและทำลายศัตรูที่มีการฟื้นฟูพลังชีวิตสูงนะครับ อย่างเช่นลุยอย่างเช่นชินบุนะครับ ซึ่งโอบาไนเนี่ยจะทำให้การต่อสู้เป็นไปได้ง่ายมากบอกได้เลยว่าตัวโอบาไนเนี่ยเป็นตัวที่แจกพิษได้รุนแรงมากๆที่สุดในตัวหนึ่งของเกมเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆของสกิลโอบาไนกันนะครับ หลักๆก็จะเป็นการติดพิษนะครับ มีสกิลการโจมตีทั้งหมดคือโจมตีหมู่นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเริ่มการโจมตีโอบาไนก็จะแปะสถานะ debuff ให้กับศัตรูด้วยสองถ้าหากศัตรูติด debuff และมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ทุกการโจมตีเนี่ยเพิ่ม damage ขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่าแรงโคตรๆนะ อันนี้ย้ำว่าการโจมตีทุกประเภทนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดติด debuff Serpent Eye จะทำให้ทุกสกิลเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโกงมากๆเลยครับ สาม โอบาไนจะแจก debuff แล้วก็ติด stun อีกนะครับ และ สี่ สามารถ combo debuff กับเพื่อนได้ ถ้าหากมีเพื่อนๆที่มี debuff เหล่านี้จะทำให้โอบาไนเก่งมากๆนะครับ และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆและสกิลคร่าวๆของคนที่ชื่อโอบาไนอิรุโกะหรือว่า Fallen Obanai Heavy Poison ในเกม Road of Demon Slayer นั่นเองนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ถ้าหากมีคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของน้องๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ